สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เอ่ออยู่กับช่อง Bang Ruddeen นะครับ วันนี้เนี่ยมาเที่ยวกันอีกแล้วครับ มากับครอบครัว มาเที่ยวที่ Bangmara Hill นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบางมะรานะครับ จอดรถไว้ที่วัดบางมะรา แล้วก็เขาจะมีรถนะครับ รับส่งเอาของขึ้นนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นไปบนรถด้วย ถ้าไม่อยากเดินขึ้นเขาเนี่ย ก็เขาจะพารถ ขึ้นไปถึงห้องพักเลยนะครับ แล้วก็ไปติดต่อเช่าห้องพักข้างบน ส่วนใครอยากเดินก็จะมีทางเดินให้ขึ้น นะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็โทษด้วย ตอนนี้กำลังขนของขึ้นรถครับ เดี๋ยวจิ้นขึ้นไปจิ้นวะ เดี๋ยวขึ้นไปเจอข้างบนเลยครับ เดี๋ยวขอเนี่ยขนของขึ้นรถก่อนไปครับ อ่านะครับ ตอนนี้เรา ได้เกี่ยวกับกุญแจห้องพักมาแล้วนะครับ พนักงานก็มาเปิดให้แล้ว ที่พักที่ผมพักในวันนี้เนี่ย ก็จะชื่อน้ำนานะครับ ใครที่สนใจจะมาพักดูแล้วว่าที่นี่สวยต้องการสำหรับเรานะครับ ก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งของห้องป้าอาม่าแล้วก็น้องๆนะครับ เราเนี่ยเอ่อมาถึงที่นี่ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ ทุกอย่างอาจจะมืดหมดแล้ว ตรงนี้จะเป็นวิวนะครับ น่าจะไว้ชมตอนเช้าจะมีหมอก เป็นทะเลหมอกนะครับ ถ้าทุกท่านอยากรู้เนี่ยก็ลองมาเงียบลองมาดู ขับรถมาประมาณหก หกชั่วโมงนะครับ ประมาณหกชั่วโมงนะ ผมมาถึงเนี่ยก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ภาพบรรยากาศเนี่ยก็จะไปถ่ายให้ตอนเช้าอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรมากๆ เดี๋ยวจะค่อยถ่ายให้ดูให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
Okay.
แล้วก็ฝั่งนู้น ด้านล่างนู้นนะครับ จะเป็นเอ่อเก็บสะพาน สะพานยาวอยู่นะ จำไม่ได้แล้วชื่อสะพานอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะฮะ ขึ้นให้หน่อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นสระน้ำนะครับ ที่มีน้ำตกไหลอยู่ แต่ไม่ทราบว่าตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะปิดน้ำหรือเปล่าเพราะว่าต้องใช้ค่าไฟเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตไปพักก่อน แล้วก็ไปแบบเตรียมตัวอะไรตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็ ชมวิวไปพลางๆนะครับ ไปแล้วครับ ส่วนจุดนี้เนี่ยจะเป็นสวนน้ำของเด็ก นะครับเป็นน้ำที่ตื้นนะครับตื้นประมาณถ้าผมลงไปก็น่าจะประมาณ ตรงนี้ได้ฮะ
Nope.
หน้าแข้งประมาณน่องนะประมาณน่อง แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับน้ำพุก็ยังไม่ขึ้นมาแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเขาจะเปิดน้ำพุออกมาจัง สะพานกลางน้ำนะครับ สะพานยกได้นะครับ อันนี้เป็นสระน้ำของเด็ก นะครับจะมีปลาโลมาปลาวาฬปลากระเบนปลาหมึก นะครับอยู่โซนนี้ เป็นสระน้ำนะครับของพวกเด็กๆอันนี้จะเป็นวิวนะครับ ของ Bangmara Hill จะพยายามถ่ายทุกที่นะครับแล้วก็เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เผื่อว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อทางห้องพักเช่าห้องพักแบบไหนนะครับ พอถึงทางฝั่งนี้นะครับจะเห็นวิวแบบหลักล้านจริงๆนะฮะ ฝั่งห้องผมมันติดต้นไม้มันติดป่านะครับมันก็เลยเห็นแบบสัตว์จำพวกนี้ง่ายหน่อยเมื่อคืนนะครับได้ยินเสียงตุ๊กแกแล้วก็ มีจิ้งจกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีอีกาด้วยนะครับด้านด้านบนห้องได้ยินกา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  ส่วนที่พักนะครับชื่อว่า Bangmara Hill นะครับ ตอนที่เรามาถึงเนี่ยเขาจะให้ปักหมุดปักหมุดถ้ามาจากที่ไหนก็จะปักหมุดนะครับที่วัดบางมะรานะครับแล้วก็จอดภายบริเวณในวัด ถามพี่เขาว่าถ้ามาพักจอดตรงไหนถ้ามาแบบเที่ยวอย่างเดียวไม่พักจอดตรงไหนนะครับพี่ก็จะบอกโซนว่าถ้าพักอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็จะมีรถนะครับพาเราขึ้นมา แล้วก็เราถ้าสมมติเรามาพักที่นี่ก็ขนขนของขึ้นรถเขาก็จะพารถขึ้นมาทางชันมากนะครับ ไอ้ที่เห็นเมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นพนักงานนะครับเพราะว่าขนาดขับยังมืออาชีพนะครับพอมาถึงก็รีบยกของลงนะครับเพราะว่าเขาจะมี รถที่ขึ้นมานะครับ จะทำการรับคนที่อยู่ข้างบนลงไปด้านล่างอีกต้องรีบขนของลงนะครับสำหรับใครที่จะมาพักที่นี่นะครับที่นี่นะครับเหมาะกับเด็กนะครับผู้ปกครองเหมาะสำหรับพามาเที่ยว นะครับช่วงปิดเทอมไม่มาพักก็ได้นะครับแต่ว่าสามารถมาเล่นน้ำมาถ่ายรูปกับ สระน้ำมีการให้อาหารกระต่ายอาหารแพะ โอเคครับไปกันต่อ นี่นะครับส่วนห้องพักนะครับเมื่อวานยังไม่ได้บอก ตรงนี้นะครับจะเป็นโซน เอ่ออ่างซากุชินะอยู่หน้าห้องเลย เอ่อที่เปิดห้องพัก นะครับทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เลย นะครับแล้วก็ถ้าใครอายนะครับก็มีผ้าม่านให้ ก็สามารถแกะผ้าม่านแล้วก็เปิดแล้วก็คลุมได้ตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณสิบโมงเช้าสิบโมงครึ่งแล้วนะครับขอให้แบบน้ำก่อนครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลย ครับไปอาบน้ำก่อนครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ แต่งตัวเสร็จแล้วว่าจะไปเล่นน้ำ นี่ฮะเสื้อจริงว่าใส่ตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่ามาบอกมันรีบเกินไปก็ไม่เหมาะกับไม่ไม่ไม่เข้ากับเสื้อก็เลยใส่กางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่ง ก็ได้อยู่แหละ ตอนนี้ หนูน้องเล่นกันอยู่สนุกมากสนุกสนุกเลย ก็ปะซื้อมาแล้วนะก็ใช้ซะหน่อย มาลองดูก่อนลงไปเล่นน้ำ ใส่ไงวะ เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศเล่นน้ำให้ดูนะครับไปครับ อ่าตอนนี้นะครับ เป็นวันวันนี้เป็นวันที่สาม นะครับ เดือน เมษายนก็กำลังจะไปเช็คเอาท์นะครับ มาสามวันสองคืนก็สนุก นะครับ โอกาสหน้าน่าจะได้มาอีก ครับ ไปเช็คเอาท์ก่อนครับ คืนกุญแจให้เขา ตอนนี้นะครับ ขนของที่ขอนไม้ที่ตั้งที่ขอนไม้ข้างหน้าทางเข้าแล้วนะครับ แล้วก็จะไปเช็คเอาท์เอากุญแจไปคืนเขากันนะครับ ไปครับ คุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มกับกับการมาที่นี่ สามวันสองคืนนะครับ ถ้าสมมติมาคืนเดียวเนี่ย ก็จะ มันจะเร็วไปนิดนึงคือเพิ่งขับรถมาเหนื่อยๆถึงตื่นเช้ามาก็ต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้มาเราก็มาสามวันสองคืนนะครับได้มีเวลาพักตั้งวัน ก็คุ้มครับได้ขี่รถไฟได้ ถ่ายรูปชมวิว บนสกายวอล์ก นะครับ แล้วก็เล่นน้ำ เล่นแทมเบอรีนเล่นเอ่อไดโนเสาร์ นะครับขับไดโนเสาร์กันสนุก เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับสำหรับครอบครัวทางบ้านที่จะพาลูกมาเที่ยววันปีใหม่วันหยุดต่างๆนะครับใครมีอะไรสอบถามเนี่ยก็สามารถทักมาได้ในเฟซนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับระหว่างรอรถกลับลงไปด้านล่างเนี่ยแล้วก็ เดินผ่าน นะครับแล้วมีคนถามว่าอาหารสัตว์เนี่ยเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ผมไปซื้ออาหารกระเข้อาตายกระต่ายนะครับถุงเอ่อถ้วยเนี่ยเขาจะใส่เป็นถ้วยให้เรามีข้าวโพด ข้าวโพดนะครับ ถ้วยละยี่สิบบาท ส่วนค่าขับรถไฟเนี่ย เอ่อคนละห้าสิบบาทนะครับสำหรับใครที่จะขับรถไฟนั่งเล่นชมวิวบรรยากาศ Bangmara Hill นะครับคนละห้าสิบบาทส่วนห้องน้ำนานะครับที่พวกเราไปเช่าห้องพักกันเนี่ย คืนหนึ่งนะครับต่อคืนห้องน้ำนานะครับหนึ่งห้องต่อคืนคือ สองพัน เรามาเช่าสองคืนก็ สี่พัน บาท นะครับ ส่วนห้องอื่นนะครับก็สอบถามที่พนักงานที่นี่ได้เลยนะครับ เขาจะบริการอย่างดี สำหรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะต่างชาติหรือประเทศไทย โอเคครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการชมภาพวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับเชิญครับ